iPhone 7 Plus ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อายุอานามเนี่ยก็ผ่านมา ห้า ปีแล้วเนี่ยจะยังใช้ไหวอยู่ไหมนะครับผม เดี๋ยววันนี้ตี๋กอล์ฟจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เกือบ ห้า ปีแล้วนะครับที่ Apple เนี่ยได้ปล่อยตัว iPhone 7 Plus ออกมานะครับ iPhone 7 Plus เนี่ยเปิดตัวเมื่อเดือนกันยายน สองพันสิบหก นะครับผม ก็ นับรวมๆก็ สี่ ปีกว่าแหละ เกือบจะ ห้า ปีละ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า iPhone 7 Plus เนี่ยปีนี้มันจะยังน่าใช้อยู่ไหม ยังไหวอยู่ไหม จากการที่ตี๋กอล์ฟใช้งานเองจริงๆเลยนะครับผม ก็คือตัวนี้ก็เป็นเครื่องใช้งานประจำวันเลยแหละ ใช้ทุกวันเล่นเกมดูหนังฟังเพลงถ่ายรูปหรืออะไรต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปฟังกันเนี่ย ฝากกด Subscribe ให้กับช่องอาตี๋รีวิวไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม เพราะว่าช่องอาตี๋รีวิวเนี่ยจะมีข่าวสาร มีเทคนิคดีๆมาอัปเดตให้ทุกวันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับผม ก็มาฟังสเปคคร่าวๆกันก่อนเนาะ สเปคของ iPhone 7 Plus เนี่ยหน้าจอจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับผม ก็เป็นหน้าจอดีไซน์ทรงที่มีปุ่ม Home นะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นดีไซน์แบบไร้ขอบใน iPhone สิบ นะครับผม หรือ iPhone X นั่นเอง ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ หรือ Full เอช ดี นั่นเอง panel หน้าจอเนี่ยเขาใช้เป็น Retina เอช ดี นะครับผม ก็คือ แอล ซี ดี นั่นแหละนะ ก็คือยังไม่ใช่รุ่นที่เปลี่ยนไปใช้ โอ แอล อี ดี นะครับผม ยังเป็น แอล ซี ดี อยู่นะครับผม เรื่องสีอะไรพวกเนี้ยมันก็จะสู้ โอ แอล อี ดี ไม่ได้นะครับ แรมเขาให้มา สาม จิกนะครับผม แล้วก็ ซี พี ยู เนี่ยเป็น เอ สิบ Fusion นะครับผม ประมาณ ห้า ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ใช้เป็นตัว เอ สิบ นะครับ ก็คือนับไป สี่ ปีแหละ ตอนนี้ก็เป็น เอ สิบสี่ แล้วก็ สี่ ปีประมาณนั้นครับผม แบตเตอรี่นะครับก็อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม มีการกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับผม กันน้ำได้ลึก หนึ่ง เมตร ไม่เกิน สามสิบ นาทีนะครับ แต่ก็ทุกคลิป <laughs> บอกบอกทุกคลิปว่า พยายามอย่าให้ลงน้ำดีกว่า เพราะว่าไม่งั้น Apple จะไม่รับประกันนะครับผม ส่วนกล้องนี่เป็นกล้องคู่ตัวแรกของ iPhone นะครับผม เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เป็น หก เอส ใช่ไหม หก เอส เนี่ยจะยังไม่มีกล้องคู่นะครับผม ก็กล้องคู่ก็มาใน iPhone 7 Plus เป็นตัวแรก ก็มีกล้อง Wide แล้วก็กล้อง Telephoto นะครับ ทั้งคู่ สิบสอง ล้านเท่ากันนะ การถ่ายวิดีโอครับจะอยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยจะได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส เลยนะครับผม กล้องหน้าอยู่ที่ เจ็ด ล้านครับผม น้อยนะ น้อย น้อยสำหรับสมัยนี้ เพราะว่าสมัยนี้ iPhone ก็กลายเป็น สิบสอง ล้านแล้วแหละ ก็ดีมากขึ้น แล้วอย่าง Android อย่างเงี้ยเขาก็ไป ยี่สิบ ล้าน สี่สิบ ล้าน อันนี้ เจ็ด ล้านก็ ครับ ลำโพง ลำโพงเป็นสเตอริโอนะครับ ก็คือ iPhone 7 Plus เนี่ยจะปล่อยเสียงออกมาทางนี้ข้างล่างนี่อันนึงเนาะ แล้วก็ข้างบนตรงที่เราเอาไว้ฟังโทรศัพท์นะครับ มันก็จะมีเสียงออกมาทั้งสองด้าน ก็สำหรับดูหนังฟังเพลงอะไรเนี่ย ถือว่าโอเคนะสเตอริโอ สี สีของ iPhone 7 Plus ก็มีด้วยกันถึง หก สีนะครับผม มีสี Jet Black ดำเงา สี Black ดำด้าน สี Gold สี Rose Gold สี Silver แล้วก็สี Red นะครับผม ก็มี หก สีให้เลือกกันเลยนะ ส่วนราคาเนี่ยจะเหวี่ยงอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆถึงประมาณ หมื่นสองพัน อะไรประมาณนี้ครับ ก็แล้วแต่ความจุแล้วแต่สภาพด้วยนะครับผม ในเรื่องของการซื้อเนี่ย Apple เขาไม่มีเครื่องศูนย์วางจำหน่ายแล้วนะครับ ก็จะมีเป็นพวก resale เป็นพวกมือสอง เป็นพวกร้านตู้เอามาซ่อมแล้วเอามาขายอะไรประมาณนี้ครับผม ถ้าเพื่อนๆเจอสภาพเจอราคาเจอคุณภาพของเครื่องที่พอรับได้เนี่ย ก็ลองพิจารณากันดูนะครับผมว่าควรจะซื้อเครื่องนี้หรือเปล่า เดี๋ยวมันจะน่าใช้ไม่น่าใช้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ ก็อย่างแรกนะครับ ตี๋กอล์ฟขอพูดถึงเรื่องของจอก่อนเนาะ หน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้ว Full เอช ดี อันนี้นะครับผมก็ ถือว่าเป็นจอที่ดูหนังฟังเพลงใช้ได้สนุกเต็มตา แต่ ถ้าเราเอาไปเทียบกับ iPhone รุ่นใหม่ๆที่เป็น โอ แอล อี ดี อย่างเงี้ย มันจะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยนะ ชัดเจนแบบชัดเจนเลยว่าสีอ่ะมันคนละอย่างกันเลย มันจะแตกต่าง อันนี้ก็คือจะการแสดงผลสีเนี่ยมันก็จะอ่อนกว่าตัวของพวกนั้นนะครับผม เอาถือเป็นดูหนังฟังเพลงธรรมดาสนุกสนุก แต่ถ้าใครจริงจังเรื่องสี จริงจังเรื่องจอเนี่ยก็ ตัวนี้ก็อาจจะไม่เหมาะนะครับผม ส่วนดีไซน์การจับถือ ดีไซน์การจับถือตัวนี้ก็เป็น iPhone ที่มีปุ่ม Home อยู่นะครับผม ดีไซน์ทรงกลมก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นทรงเหลี่ยมใน iPhone สิบสอง นะครับ ก็ถือว่าจับเข้ามือดีนะครับผม เนี่ยมันมันรับเข้ากับมือเราอะแล้วก็มันไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กเกินไป แต่ว่าจะมีปัญหาในการพิมพ์เอื้อมไปแตะข้างบน แตะข้างบนจออะไรอย่างเงี้ยครับ เราต้องใช้สองมือในการช่วยเนาะ ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องปกติของมือถือสมัยนี้แล้วแหละ ทุกคนก็น่าจะชินในการทำแบบนี้อยู่แล้วแหละ แต่นี้มาพูดให้ฟังเฉยๆว่ามันก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะ เรื่องของชิป ซี พี ยู ครับผม การเล่นเกม การทัช การเล่นโซเชียลต่างๆทั่วไป ก็ต้องมาเล่าให้ฟังก่อนว่ามันผ่านมาสี่รุ่นแล้วนะครับ ถ้าจะให้ไปเทียบกับตัวใหม่ๆเนี่ย มันก็คงยากแหละที่จะสู้ได้อะแต่ว่า ถ้าสมมุติเรามาเล่นโซเชียลอย่างเงี้ย เล่น Facebook ไอ จี Twitter ถ่ายไปถ่ายมามันก็ไม่ได้ช้าอะไรนะ มันก็ถือว่าเล่นได้ปกติแหละ แต่ว่ามันจะมีบางครั้งครับผมที่ว่าเครื่องมันร้อนแบบร้อนจัดๆเลยนะ แบบสมมติเราเล่นเกมมาสองชั่วโมงเนี่ย แล้วเรามาเข้า Facebook อ่ะปุ๊บถ่ายไปถ่ายไปมันจะค้าง อ้าวค้างแล้วทำไงค้างก็ต้องเปิดปิดเครื่องใหม่ พอเปิดปิดเครื่องใหม่มาก็ใช้ได้ปกติครับผม มันจะมีเป็นบางครั้งมันไม่ใช่ว่าทุกครั้งเล่นเกมร้อนๆแล้วมาเล่นมันจะเป็นทุกครั้งนะ มันก็จะมีบางครั้งแหละ มันจะมีหน่วงบ้าง เล่นนานๆก็หน่วงบ้างอะไรพวกนี้ครับผม ก็คือตามอายุอานามเขานะ จะห้าปีละ ส่วนการเล่นเกม ตี๋กอล์ฟไม่ค่อยได้เล่นเกมนะครับผม ตี๋กอล์ฟเล่นเกมก็จะมีพวก พับ จี เล็กน้อย ไม่ได้เป็นเกม hardcore จริงจัง อาร์ วี แอล โอ แอล อะไรเงี้ยไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม ก็ถ้ามาพูดถึง พับ จี เล่นได้เล่นได้ลื่นเลยลื่นลื่นแบบลื่นเลยแต่ว่ามันจะมีอาการร้อนของตัวเครื่องนั่นแหละที่พูดถึงนะเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราเล่นแล้วถอดเคสอย่างเงี้ยชั่วโมงสองชั่วโมงเงี้ยเอามาแนบผิวนี่คือแบบ ร้อนฉ่าร้อนฉ่าแต่ว่าการเล่นลื่นครับผมการทัชกันอะไรก็คือปกติเลยครับใช้ได้ตามปกติ แต่พอร้อนแล้วมันก็จะมี drop drop นะมันต้อง drop อยู่แล้วแน่นอนใช่ไหมฮะทำใจไว้หน่อยแล้วก็เครื่องร้อนค่อนข้างง่ายครับผม พับ จี สักตาอะไรเงี้ยร้อนละเริ่มเริ่มอุ่นๆอุ่นๆแล้วก็เริ่ม drop ยิ่งชาร์จไปเล่นไปนะคือแบบ ร้อนมากร้อนสุดๆ Genshin Impact ครับผม Genshin Impact เคยลองโหลดมาเล่น ก็คือต้องปรับภาพต่ำเล่นนะครับ คือต้องเล่นต่ำสุดเลยมันก็ยังจะพอถูๆไถๆเล่นไปได้นะครับผม แต่ว่าก็จะแลกมาด้วยกับอาการร้อนอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับ เรื่องกล้องก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมใช้ได้ในถ่ายรูปอัพลงโซเชียลใช้ได้เหลือๆแน่นอนครับ ถ้าลงโซเชียลปกตินะ แต่ถ้าต้องไปอัดขยายต้องไป crop ต้องไปอะไรพวกเนี้ย ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับผมกล้องหน้าส่วนตัวแล้วเนี่ย ตี๋กอล์ฟก็โอเคกับมันนะ แต่ว่ามันจะด้วยความเป็น iPhone มันก็จะเรียวๆหน่อย สามารถถ่ายลงโซเชียลเนี่ยใช้ได้ดีเลยครับผม แทบจะไม่ต่างกับตัวอื่นเลยแหละ ส่วนวิดีโอที่ตี๋กอล์ฟใช้เลยนะครับ ก็คือเป็นการอัดถ่าย insert อะไรพวกนี้แหละ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมอะไรอย่างเงี้ยลื่นๆครับผม ไม่ค่อยมีอาการ frame drop อาการกระตุกอะไรอย่างเงี้ยให้เห็น ถ่ายวิดีโอได้ปกติทั่วไปเลยครับ ก็กล้องถือว่า ยังโอเคอยู่นะ ยังพอใช้ได้อยู่ใน สองพันยี่สิบเอ็ด แต่อันนี้มันก็อยู่ที่ใครชอบใครไม่ชอบ character ของตัวไหนมากกว่านะครับผมตี๋กอล์ฟจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ก็ลองดูกันนะครับผมว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบตัวนี้กันหรือเปล่าครับผม ในเรื่องของแบตเตอรี่แบตเตอรี่ในการใช้งานตลอดวันเนี่ย ถ้าสมมติเราเป็นคนเล่นเกมหนักๆเลยนะ แบบเล่นเกมเล่นเกมว่างๆก็หยิบขึ้นมาเล่นเกมอย่างเงี้ย วันหนึ่งก็คือไม่พอนะครับ ต้องชาร์จไปเล่นไป แต่ถ้าสมมติว่าเราเราแค่พก อ่ะว่างๆเราถ่ายมา Facebook ไอ จี นิดหน่อยปุ๊บแล้วก็วางแล้วก็ไปทำอย่างอื่น พอนะครับ ชาร์จเต็มๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พอนะครับ ก็คือใช้ได้ปกติใช้ได้ทั้งวันเลยครับผม ก็ iPhone สี่ห้า ปีแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเป็นเครื่องมือสองจริงๆเนี่ย ก็ควรดูเครื่องที่มีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่มัน สูงหน่อยหรือว่าเขาเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้า สี่ ปีแล้วเนี่ยไม่เปลี่ยนมันก็จะลดลงมาเยอะพอสมควรประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเลยแหละ ดูเครื่องที่แบตเตอรี่กำลังดีหน่อย ก็แนะนำว่า แปดสิบ ขึ้นไปก็โอเคนะครับ ไม่งั้นเราก็ไปเปลี่ยนเองได้ ก็คลิปค่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ตี๋กอล์ฟกับตี๋ ice ก็มาเล่าให้ฟังไว้แล้วนะครับ สามารถย้อนไปดูได้นะครับผม ความจุนะครับผม iPhone 7 Plus เนี่ยจะมีอยู่ สามสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก นะครับผม ตี๋กอล์ฟแนะนำว่า ควรจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับผมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะ ตี๋กอล์ฟก็ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะ ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ โหลดเกมปกติครับผมก็ยังพอเหลือๆอยู่นะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต่ถ้าสมมุติว่า เราใช้ สามสิบสอง เนี่ย แค่ระบบมันก็เจ็ดกิกกว่าๆแล้วนะครับผม ก็คือเหลืออีก ยี่สิบ กว่ากิกอะถ้าสมมติเป็นคนถ่ายรูป เป็นคนโหลดเกม โหลดแอป อะไรอย่างเงี้ย ไม่เหลือครับผม สามสิบสอง ไม่พอ ก็ควรจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ดีกว่า ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ iPhone 7 Plus ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าถามว่าใครควรใช้ ใครไม่ควรใช้เนี่ยสำหรับคนที่ควรใช้นะครับ ก็ควรเป็นคนที่มีงบจำกัดนะครับ ตั้งแต่ เจ็ดพัน ปลายๆเนี่ยไปจนถึง หมื่นสองพัน ถือว่า iPhone 7 Plus ก็น่าจะเป็นคำตอบแล้วก็ตัวเลือกที่ดีนะครับผม แต่ว่าถ้าสมมติเราไปเจอ แปด Plus iPhone เอ็กซ์ อาร์ iPhone เอส อี สอง อะไรพวกเนี้ยที่เจอราคาที่มันเท่าๆกันเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ไปตัวพวกนั้นดีกว่านะครับ เพราะว่า มันจะใช้งานได้ยาวนานกว่าตัวนี้แน่นอน ตัวนี้ยังรองรับ iOS สิบห้า อยู่ที่จะมาในปีนี้นะครับ ยังรองรับอยู่ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจนะว่า iOS สิบหก เนี่ยมันจะยังรองรับอยู่หรือเปล่า เลยแนะนำให้ไปตัวที่ใหม่กว่านี้หน่อย ก็จะได้รองรับไปนานๆกว่านี้หน่อย อย่างเช่นตัว เอส อี สอง เนี่ย ราคามันอยู่ที่ หมื่นสี่พัน นะครับผม ถ้าใครที่โอเคกับจอเล็กอะไรพวกนี้ก็แนะนำก็ได้นะครับผม ใช้งานได้ยาวนานกว่าตัวนี้ไปอีกประมาณ สองถึงสาม ปีเลยแหละ ตัวนี้ก็อาจจะ สอง ปีไม่เกิน สาม ปีอะไรอย่างเงี้ยครับ ทาง Apple ก็จะทำ iOS ที่อาจตัวนี้อาจจะไม่รองรับมาแล้วก็ได้นะครับ ประมาณ สองถึงสาม ปีเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ iPhone 7 Plus ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆเนี่ยดูว่า iPhone 7 Plus เนี่ยมันยังไหวอยู่ไหม ยังรอดอยู่ไหม ยังควรใช้อยู่ไหมนะครับผม ก็เผื่อจะมีคนที่เขาอยากได้ iPhone 7 Plus นะครับ มาใช้แล้วเขายังไม่รู้ว่ามันควรไปต่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็แชร์คลิปนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ไว้กับช่องอาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ที่จะมาติดตามคลิปดีๆแบบเนี้ยทุกวันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ตี๋กอล์ฟขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ